ตั้งหนึ่งเดือนค่ะ สมัยโบราณเมื่อคลอดลูกแล้วต้องอยู่ไฟหรือว่าอยู่กรรม ไปฟังค่ะว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ดียังไง เมื่อเปรียบเทียบกับสมัยนี้ สวัสดีค่ะ พบกับลัดดาวัลย์อีกแล้วนะคะ วันนี้มาฟังดูค่ะว่าสมัยก่อนนะคะ ใช้เวลาหนึ่งเดือนในการอยู่ไฟนะคะ แต่ก่อนอื่นกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สมัยก่อนค่ะ เมื่อมีหญิงคลอดในบ้านเมื่อคลอดเสร็จแล้วนะคะ อันดับแรกเขาก็จะหาห้องสำหรับที่จะอยู่ไฟตรงไหนนะคะส่วนมากก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ อื่นๆก็คือโอ่งน้ำตุ่มน้ำ เพื่อที่จะสะดวกค่ะ แล้วพื้นใต้ถุนบ้านนะคะ ซึ่งบ้านสมัยโบราณก็จะเป็นบ้านใต้ถุนสูงข้างใต้ตรงนั้นนะคะ เขาก็จะเอาไม้ไปตี ล้อมรอบไว้ แล้วก็เอาพวกหนามนะคะ ไปวางไว้ตรงจุดที่คาดว่าเมื่อ แม่นะคะ อาบน้ำ น้ำก็จะไหลลงบริเวณนั้นนะคะ เขาบอกว่าเอาไว้กันผีค่ะ แต่ที่จริงแล้วก็เกรงว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหลายนะคะ เป็ดไก่ห่าน สุนัขแมวนะคะ ไปลุยเล่นตรงนั้นนะคะ อยู่ไฟ ไฟ ไฟคือยังไงคะ ไฟก็คือเขาใช้ไม้ เป็นไม้ ปีกนะคะ เหมือนว่าไม้ที่ ที่เลื่อยจาก จากต้นไม้นะคะ ตรงหนาๆนะคะ เอาไม้มาตีแบบนะคะ น่าจะกว้างประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็ ยาวเป็นบางบ้านก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะคะ มาตีเป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็นำดินต่างๆที่ค่อนข้างจะระบายความร้อนได้ดีนะคะ อัดลงไปเต็มเลยนะคะ เต็มแล้วก็ ใช้ไม้ฟืนนะคะ ก่อไฟตรงนั้นนะคะ แล้ว ติดกันก็จะมีอีกไม้แผ่นยาวๆนะคะ ขนาดแค่ประมาณ สามสิบเซนเองนะคะ ขนาดแค่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ นอนตะแคงได้แค่นั้นเองนะคะ เอาไว้วางไว้ข้างๆ โดยใช้ รอง ไม้สี่เหลี่ยมนะคะ วางหัวท้ายแล้วก็เอาไม้พาดลง อันนี้สำหรับไว้ให้แม่หลังคลอดนะคะ นอน โดยท่านอนก็คือนอนตะแคงแค่นั้นนะคะ ตะแคงด้านหน้าหรือด้านหลังเข้าหาไฟค่ะ เป็นการอยู่ไฟ เป็นการย่างเพื่อให้น้ำคาวปลานะคะ มดลูกเข้าอู่เร็วค่ะ คือแม่ดิ้นไม่ได้เลย ที่นอนท่านี้เพราะว่าสมัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะว่าฝีเย็บไม่ได้ตัด ถ้าปล่อยให้แม่นอนแบบตามสบายนะคะ จะทำให้แผลไม่ติดโดยธรรมชาติ คือแผลจะแยก เพราะว่าไม่มีการเย็บ เพราะฉะนั้นการที่ให้ ฝีเย็บรอยแผลมาประกบกันนะคะ แล้วเนื้องอกติดประสานกันโดยธรรมชาติ โดยใช้ความร้อนนะคะ จากไฟนะคะ แล้วแผลทำความสะอาดยังไงนะคะ เขาก็จะทำ เหมือนเก้าอี้หัวโล้นนะคะ ใช้ไม้นะคะทำจะเป็นกลมๆหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ แต่ตรงกลางจะเป็นแอ่งเล็กน้อยนะคะ แซะแซะแซะนะคะ ให้เป็นแอ่งเล็กน้อยเพื่อที่จะ สำหรับใช้ก้นหย่อนลงไปนั่ง โดยก่อนที่จะอาบน้ำนะคะ เขาจะเอาเกลือนะคะ เกลือแกงนะคะ เทลงไปให้เต็มหลุมตอนนั้นเลยค่ะ แม่ก็จะไปนั่งทับ เหมือนถ้าสมัยนี้ก็คือเหมือนใช้น้ำเกลือล้างแผลนะคะ แต่อันนั้นเป็นเกลือเกลือดิบนะคะ แล้วข้างๆที่ก่อไฟนะคะ ก็จะมีเตาอยู่สองเตา เตาอันแรกก็คือมีหม้อ ส่วนมากก็ใช้หม้อทำแกงเนี่ยค่ะ ใบใหญ่หน่อยนะคะ เอาน้ำใส่เอาสมุนไพรใส่ เป็นถือว่าเป็นน้ำยาสมุนไพรที่ให้แม่ดื่ม เพื่อขับไล่ น้ำคาวปลา หรือว่าทำให้น้ำนมมามากอะไรพวกนี้ค่ะ ดูแลร่างกายหลังคลอดนะคะ ได้ดื่มกินนะคะ และอีกหม้อนึงส่วนมากจะเป็นหม้อใหญ่ๆเลย หรือเป็นปี๊บนะคะ เป็นปี๊บสังกะสีนะคะ ตัวนี้จะมีสมุนไพรสำหรับอาบนะคะ ก็จะมีสมุนไพรเนี่ยสำหรับที่จะ บำรุงผิวสมานแผลข้างนอกนะคะ ให้แม่ได้สำหรับอาบค่ะ ก็จะดูได้ตามรูปนะคะบังเอิญว่าเป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ ก็จะดูก็จะฟังตามที่บรรยายไปด้วยนะคะ แล้วต่อมาก็คืออาหารการกินกินยังไงนะคะ อาหารนี่แบบว่าสุดๆเลยเรื่องของการข้อห้ามนะคะ ต้อง ไม่ทานอาหารที่เป็นน้ำเลยนะคะ ต้องเป็นอาหารที่แห้งๆ ปลาน้ำจืดได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือ ปลาแห้ง แดดเดียวแล้วก็มาปิ้งนะคะ มาปิ้งแล้วก็ทาน แล้ว น้ำปลา น้ำปลาแท้นะคะ จิ้มข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้อยู่ภาคอีสานก็จะจิ้มข้าวเหนียวนะคะ และ